ตลาดแตกอีกแล้วเปิดตัว Redmi K สี่สิบ Series มาพร้อมหน้าจอ อี สี่ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันสามร้อย บาท วาซันเดสเปคจะเป็นยังไง จะโหดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเราไปเริ่มดูกันเลย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเทงเอากราบสวัสดี เอฟ ซี สายเด็กที่น่ารักของผมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผม ล่าสุดครับผมทุกคนตลาดแตกกันอีกแล้วครับ Redmi เปิดตัว Redmi K สี่สิบ ในประเทศจีน เรียกได้ว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โหโหดสุดๆ พร้อมกับราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทอะท่านผู้ชมบอกได้คำเดียวเลยว่าคลิปนี้จบเจ้าไม่เล้าหรือสำหรับใครที่ได้เห็นสเปคกับราคาแล้วร้องอยากได้กันอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้า Redmi K สี่สิบ Series นะครับ จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น Redmi K สี่สิบ K สี่สิบ Pro และ K สี่สิบ Pro Plus ครับทั้งสามรุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ อี สี่ AMOLED ขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีค่า Touch Sampling Rate มาให้สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ นอกจากนั้นครับทั้ง สาม รุ่นยังรองรับการแสดงผล ดี ซี ไอ พี สาม และ HDR สิบ Plus ครับ อีกทั้งทั้ง สาม รุ่นยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี MEMC แบบเดียวที่มีอยู่ใน OnePlus แปด Series ของแบรนด์ OnePlus อีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับสำหรับในส่วนของหน่วยประมวลผลครับสำหรับเจ้า Redmi K สี่สิบ Series นะครับจะแบ่งออกมาเป็นด้วยกันทั้งหมด สอง ซี พี ยู นะครับได้แก่ในรุ่น Redmi K สี่สิบ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี ใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm นะครับซึ่งถือว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกด้วยที่ได้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นนี้นะครับซึ่งชิปเซ็ตรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นชิปเซ็ตที่มีการปรับปรุงจากชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า และ แปดหกห้า Plus ของปีที่แล้วนั่นเองครับซึ่งชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี ยังสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์อีกด้วย และในส่วนของ K สี่สิบ Pro และ K สี่สิบ Pro Plus ครับ ในเรื่องของหน่วยประมวลผลนั้นยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตระดับท็อปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ห้า จี นะครับ และนอกจากนั้นครับ ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ยังมาพร้อมแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า และหน่วยความจำแบบ UFS สามจุดหนึ่ง อีกด้วยสำหรับเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ในรุ่น Redmi K สี่สิบ K สี่สิบ Pro และ K สี่สิบ Pro Plus ยังมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ถึง สาม ตัวด้วยกัน เรื่อง สาม รุ่นนะครับ จะมาพร้อมกับความละเอียดที่แตกต่างกันครับโดยรุ่น K สี่สิบ จะมาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง ครับ K สี่สิบ Pro มาพร้อมความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก และในส่วนของ K สี่สิบ Pro Plus จะมาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Samsung และนอกจากนี้ครับทั้ง สาม รุ่นนะครับยังมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดมาให้สูงถึง แปด ล้าน และมีเลนส์ telephoto มาให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านอีกด้วยครับ อีกทั้งนะครับทั้ง สาม รุ่นยังมาพร้อมกับกล้องหน้ามาให้สูงถึง ยี่สิบ ล้านด้วยสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่ครับทั้ง สาม รุ่นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่ พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ ห้าสิบสอง นาที ทั้ง สาม รุ่นจะมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอและรองรับระบบเสียง Dolby Atmos และนอกจากนั้นครับทั้ง สาม รุ่นยังมาพร้อมกับระบบซูมเสียงสำหรับการถ่ายวิดีโออีกด้วย ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวสำหรับ Redmi K สี่สิบ Series ทั้ง สาม รุ่นนะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับโดยในรุ่น K สี่สิบ จะวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าพันสามร้อย บาท รุ่น K สี่สิบ Pro จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับมีราคาเปิดตัวในรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับและสำหรับรุ่นสุดท้ายครับ K สี่สิบ Pro Plus มีวางจำหน่ายเพียง หนึ่ง รุ่นเท่านั้นนะครับคือรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทโดยทั้งสามรุ่นนี้นะครับกำหนดการวางขายจะเริ่มวางขายในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ถึงนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับเจ้า Redmi K สี่สิบ Series นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Redmi K สี่สิบ Series ที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับน่าสนใจมากๆทั้ง สาม รุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นอย่าง K สี่สิบ เนี่ยถือว่าน่าสนใจกว่าเพื่อน เพราะว่ามาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี ในราคาเพียงแค่ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับราคาเรียกได้ว่าน่าจบเจ้าไม่เล้าหรือจริง ๆ เลยครับท่านผู้ชม ยังไงนะครับผมก็คงต้องรอลุ้นกันนะครับว่า K สี่สิบ Series จะมาวางจำหน่ายในบ้านเราหรือเปล่านะครับยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันอย่างแน่นอนยังไงนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรา TechHangout ก่อนใครนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กนะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าไม่ชอบไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเด้อสวัสดีครับ